สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ เราจะพา เพื่อนๆ FC นะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะคะเพื่อน นี่ก็กำลังเตรียมของกันอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ 7 นาฬิกาก็จะเริ่มใส่บาตรนะคะเพื่อน อันนี้ก็ ญาติโยมก็มาเตรียมข้าวของรอนะคะเพื่อน ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาต นะคะ นี่ก็แม่ๆก็เตรียมนะคะ เตรียมข้าวของใส่บาตรตักบาตรเทโวโรหณะนะคะเพื่อนๆวันนี้วันที่ พระพุทธเจ้าลงมาโปรดโลกนะคะ นี่ก็ยังมากันไม่ครบเพราะว่า ทางวัดนัด 7 นาฬิกานะคะเพื่อนก็ มาร่วมแม่ๆสวัสดีค่ะ
เอาเราโชว์หน่อยอ้าว ทั่วโลกอ้าววันนี้วันตักบาตรนะคะตักบาตรเทโว
โอเคค่ะ นะคะ แม่อยู่ในชุมชนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในชุมชนนี่แหละค่ะอาพลอย
อ๋อ น้องยืนขึ้นหน่อยลูกยืนขึ้นหน่อย
ร่วมบุญอาพลอยว่าจับเนี่ย
ก็ถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยลงอันนี้นะคะเพราะจะทำคลิปให้ร่วมบุญกันทั่วโลกนะคะ เอาเดี๋ยวหนูติดตั้งกัน โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆแม่ก็คุณแม่ชื่ออะไรนะคะหนูขออนุญาตถามชื่อด้วย
ลุจิพานดอกงาค่ะ
อ๋อคุณแม่รุจิพันธ์ดอกงานะคะแม่มาตักบาตรทุกปีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรทุกปีมาทำบุญ
มาทำบุญทุกปีวันออกพรรษาทุกปีนะคะวันนี้ก็วัน
ทุกปี
ค่ะ
ขอเชิญชวนร่วมบุญด้วยกัน
ค่ะสาธุแล้วก็วันที่26เราก็มีกฐิน ใช่ไหมคะแม่23ใช่ไหมคะ23ตุลาใช่ไหมคะ ก็ ค่ะ23ตุลาก็มีกฐินนะคะ เพื่อนๆใครจะร่วมกฐินกับแอดตะวันก็ได้นะคะ เดี๋ยว ค่ะชื่อตะวันรัศมีค่ะแม่ ค่ะช่องชื่อตะวันรัศมี แล้วก็เดี๋ยว วันที่23แอดก็จะมาร่วมงานกฐินเหมือนกันนะคะเดี๋ยวหนูวันที่23หนูจะมาร่วมงานกฐินด้วยนะคะแม่ ค่ะโอเค นี่
เชิญอะไรตะวันนะลูก
ค่ะตะวันรัศมีค่ะแม่หนูชื่อจริงชื่อรัศมีค่ะแต่ในช่องหนูชื่อตะวันค่ะแม่ตะวันรัศมี
เชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบุญทอดกฐิน
ค่ะมาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนนะคะบุญกฐินนะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่กฐิน ทำได้ปีละครั้งนะคะพระป่าสามัคคีเราทำได้ หลายครั้งนะคะแต่ว่ากฐินมีครั้งเดียวนะคะเพื่อนร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินกับเราได้นะคะ
รู้ถ่ายตอนเดี๋ยวคนเยอะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้หนูทำคลิปนี้คลิปสั้นไว้ก่อนแล้วก็หนูจะไลฟ์สดอันนั้นไลฟ์สดอีกทีค่ะอันนี้หนูทำเป็นคลิปไว้ก่อนนะคะแม่ ทำสองอย่างนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคนนะคะแม่ <laughs> เริ่มมาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็มาร่วมบุญกันนะคะญาติโยมยังมาไม่เยอะนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปสั้นไว้ก่อนเช้าเพราะว่าข้างนอกก็มีการตักบาตรเทโว ตามถนนนะเพื่อน แต่นี่เรา ให้มาดูในวัดเพราะว่า เมื่อวานเราก็มาไลฟ์สดไปครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็จะมาไลฟ์ตอนตักบาตรเทโวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า
แล้วตะวันอยู่ไหน
แอตะวันเป็นคนอำเภอจอมพระจ้ะแม่
น้ำท่วมไหม
ไม่จอมพระมีท่วมนิดหน่อยก็ลงแล้วแต่ว่าจอมพระจะท่วมอยู่ช่วงนี้อยู่ตำบลเมืองลิงค่ะแม่
ถนนใหญ่ไม่มีเนาะ
ถนนใหญ่หยุดแล้วค่ะก็ท่วมเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็ อยู่ตำบลเมืองลิงอยู่ บ้านอะไรนะ ค่ายเจรานนท์นะแม่ท่วมถึงนี่เลยครึ่งก็น้ำเข้าครึ่งบ้านเลยก็เกือบมิดหลังคาเหมือนกันปีนี้ ท่วมหนักกว่าทุกปีค่ะก็ว่าเป็นน้ำจากลำชีเพราะว่าตรงนั้นค่ะ เพราะว่าตอน น้ำมันขึ้นไง ช่วงนี้ก็เลย จ้ะ เพื่อนอันนี้ก็ ร่วมสวัสดีนะคะค่ะสาธุนะคะเพื่อน ก็ จับภาพไว้ก่อนนะคะเพื่อนอันนี้เราจะทำเป็นคลิปสั้นนะคะ แล้วก็อีกหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไลฟ์สดตอนใส่บาตรอีกรอบนะคะ อันนี้ก็เริ่มนะคะญาติโยมก็เริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนก็ เริ่มกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เตรียมข้าวของใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆ อาหารที่จะใส่เป็นตักบาตรเทโวนี้เป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ หลวงพ่อพระอาจารย์บอกว่า อาหารที่ตักบาตรนี้ถ้าใครร่วมทำบุญตักบาตรก็จะไปช่วยน้ำท่วมนะคะเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ คุณพี่ก็เจอกันอีก
เจอกันเมื่อวานก็เจอกันนะคะ
เมื่อวานก็เจอกัน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวหนูทำคลิป สั้นไว้ก่อนแล้วก็หนูจะไลฟ์สด อีกรอบนะคะ ขายอาหารยังมาไม่ครบนะคะเพื่อนแต่ว่าเราทำไว้ก่อนเดี๋ยว เวลามาจริงๆเราจะไม่ได้ภาพสั้นนะคะ
วันไหนก็ไม่ได้มา คือวันพระมันเป็นอะไรมันเจ็บขาเจ็บแข้งเลยว่าโอ๊
นี่เจ็บขาหัวเข่าเหมือนกันเลยป้า
ย มันว่า
ก็
ได้ดู
เป็น
ช่วงนั้นไม่ได้
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะเพื่อนแล้วก็หลวงพ่อก็จะเอาไปช่วยน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าสุรินทร์ปีนี้น้ำท่วมเยอะมากนะคะเพื่อน
มาอย่างนี้ ยายแกจะ
อันนี้เราอยู่ที่วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ
บ้างละเอ่ย นั่งนะคะ
นะคะญาติโยมก็กำลังมานะคะมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่า พระอาจารย์นัด7 โมงนะเพื่อน วันนี้เรามาแต่เช้า แต่ว่าเราก็ไม่ทันที่ใส่บาตรในถนนอยู่ดีนะคะ เมื่อคืนแอดก็มีปัญหาครอบครัวนิดหน่อยนะคะเพราะว่า เกี่ยวกับสุรา นะคะเพื่อนสุรายาเสพติดนะคะ เรื่องเดียวๆนะคะเพื่อน ก็ ด้วยอานิสงส์นะคะในการทำบุญก็อยากให้ เขารับลดละเลิกนะคะสุรายาเสพติดทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาทำบุญจะไม่พูดเรื่องเศร้าดีกว่า <laughs> เอาเรื่องบุญดีกว่านะคะเพื่อน รอ7 โมงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไลฟ์สดอีกทีนะคะ ช้าๆดีกว่า ค่ะคลิปนี้นะคะก็เตรียมของ ใส่บาตรเทโวก็เราก็จะขอ จบไลฟ์ไว้ก่อนนะเพื่อน FC นะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ อนุโมทนาบุญกับเรานะคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ